ครับผมมีเซ็กปีสิบเจ็ดครับ ครับ รถน้องมีข้าง open มาแล้วนะครับ แล้วก็มาล้างชุดข้างทางร้านเรานะครับ ครับ แล้วก็เรียงเม็ดใหม่เปลี่ยนท่อเป็นท่อช่างพันนะครับ เป็น ผ่าแบบกึ่งหมกกึ่งเปิดนะครับ แล้วก็เปลี่ยน เม็ดใหม่นะครับ เปลี่ยน สปริงสไลด์หลังนะครับ แล้วก็เปลี่ยนพวกซีลพวกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ครับรถคันนี้ต้องบอกนะครับรถน้องทำข้าง open มาแล้วนะครับพอดีมาล้างชุดข้างนะครับ แล้วก็มีอะไรแจ้งไปอย่างที่บอกนะครับ ครับไปครับไปลองดูครับผม ไปครับนั่งขับครับ ครับ ครับรถคันนี้เป็นรถส่งอาหารนะครับ อย่างนี้นะครับกล่องหลังนะครับ ครับ ครับก็ลองนึกภาพดูนะครับ ว่าถนนเส้นที่ผมมาเทสทุกวันเนี่ย ลมมันแรงมากนะครับ แล้วถ้าลองไปนั่งขับตามพวก สะพาน นั่งขับตาม ไอ้นี่นะครับ วิภาวดีนะครับ หรือถนนที่ลมดีๆนะครับ มันจะไปขนาดไหนครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับผม